สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเนาะก็มาฟังหัวข้อเรื่องนะครับ หลับตาไม่สนิทหลังทำตาบนมาทำยังไงดีนะครับเนาะเป็นเรื่องที่ เจอบ่อยนะครับเนาะ ไม่น้อยเลยนะครับเนาะคนไข้ก็กังวลหลังไมค์มาถาม ทำมาจากหลาย ๆ ที่นะครับเนาะก็ให้กำลังใจกันไปนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของเราด้วยนะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญ นะครับภาวะหลับตาไม่สนิทนะครับ เราเรียกว่า Lagophthalmos นะครับเนาะ Lagophthalmos คือ หลับได้ไม่สนิท โดยเฉพาะหลังทำตาบน หรือตาล่างก็ตามนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะพูดถึงตาบนเป็นหลักนะครับ ดูจากภาพนะครับจะเห็นว่า ตาขาวชัดเจนเลยนะครับเนาะแล้วก็ตาดำหายไปเนาะจริงๆเนี่ยเป็นภาวะปกตินะครับ เราเรียกภาวะนี้ว่า Bell phenomenon Bell phenomenon Bell ที่แปลว่าระฆังนะครับเนาะ เวลาร่างกายเราหลับตานะครับ ตาดำจะถูกกระดกขึ้นข้างบนไปซ่อนไว้ในเปลือกตา เป็นเขาเรียก defense mechanism นะครับ เป็นการป้องกันตัวเองของ ของร่างกายเพื่อไม่ให้เปลือกตาเอ้ยเพื่อไม่ให้ตัวตาดำเนี่ยเกิดรอยถลอกทำเกิดทำให้เกิดเป็นแผลทำให้มีปัญหาเรื่องการมองเห็นได้เพราะฉะนั้นในเคสที่มี คนไข้หลับตาไม่สนิทนะครับ แล้วก็มี Bell phenomenon ด้วยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ซ่อนตาดำไว้ไม่ให้เป็นแผล แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อให้หลับตาไม่สนิทซ่อนตาดำได้เนี่ย ตาขาวก็จะ expose ต่อลมต่ออากาศต่อฝุ่นต่ออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งทำให้มีการระคายเคืองต่อมาได้ นะครับเนาะนี่คือข้อด้อยข้อเสียของการมีภาวะหลับตาได้ไม่สนิท นะครับ ทีนี้มาดูว่า ความบ่อยของ Lagophthalmos เนี่ยมันมันเจอได้บ่อยแค่ไหนนะครับ ก็หลังศัลยกรรมตาบนมาเนี่ยเจอได้ประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนาะก็ สิบ คนเดินมามี สอง คนนะครับที่ อ่าไม่ใช่เป็น สิบ คนเดินมา สอง คน ร้อย คนเดินมามี สอง คนที่หลับตาได้ไม่สนิท ถึง สิบ คนนะครับเนาะ สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ อันที่หนึ่งคือบวมหลังผ่าตัดไปใช่ไหมครับ ตอนผ่าตัดใหม่ๆก็หลับได้ดี แต่พอสักพักกลับบ้าน สองสาม วันแรกมันบวม มันบวมเลยทำให้เหมือนหลับตาได้ไม่สนิท คนไข้ก็จะกังวลได้นะครับ ข้อที่สองอันนี้น่ากลัวคือตัดผิวหนังออกเยอะเกินไปนะครับ โดยเฉพาะเปลือกตาบนนะครับ ตัดมากไปจนหลับตาไม่สนิทนะครับอันนี้แก้หนักเลยนะครับเนาะ ข้อที่สามคือมีการทำลายกล้ามเนื้อหรือเส้นประสาทจากการผ่าตัดนะครับบางทีเลาะเยอะไปตัดเยอะไปนะครับทำให้บ้านเนื้อกล้ามเนื้อได้รับการบาดเจ็บ หรือข้อที่สี่นะครับซึ่งเป็นเหตุที่เกิดขึ้นมาภายหลังก็คือมีแผลเป็นเกิดขึ้น ทำให้เกิดการหดรั้งนะครับ จากเดิมหลับตาได้สนิทกลายเป็นหลับตาได้ไม่สนิทนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เจอได้ สิ่งที่โชคดีคือส่วนใหญ่เคสที่หลับตาไม่สนิทนะครับ จะเกิดจากอาการบวม ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราประคบเย็นได้นะครับ หลังผ่าตัดไปสัก สาม สี่ ห้า วันอาทิตย์หนึ่งนะครับ การหลับตามันก็จะดีขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่สองเนี่ยหนักเลยนะครับเนาะมันจะหลับไม่สนิทตั้งแต่แรก ซึ่งการรักษาคงไม่ใช่การประคบเย็นแล้วนะครับ มันอาจจะต้องลงไม้ลงมือ ทำการผ่าตัดกันไป คำถามคือถ้าเกิดขึ้นแล้วผ่าตัดยังไงดีนะครับแก้ไขยังไงดีนะครับ หนึ่งก็คือใช้น้ำตาเทียมช่วยนะครับเพราะเวลาหลับตาใช่ไหมครับมัน หลับไม่ไม่สนิทก็ใช้น้ำตาเทียมช่วยหรือจะใช้ ointment ทาตาก็ได้นะครับ แล้วก็มีการประคบเย็นนะครับเนาะในกรณีที่มีอาการบวมมากๆนะครับแล้วก็ใส่ eye shield ที่กันตาไว้นะครับเหมือนไอ้ที่ปิดตาเวลาเรานอนหลับนะครับที่มัน ทำให้แสงในห้องมันไม่รบกวนสายตาเรานะครับก็ช่วยได้การรักษาอย่างอื่นถ้าหนักกว่านี้ทำอะไรนะครับก็คือ คงต้องผ่าตัดผ่าตัดมีตั้งแต่คลายแผลเป็นนะครับ มีแผลเป็นหดรั้งนะครับคลายแผลเป็นไปหรือแม้กระทั่ง ตัดหนังออกเยอะเกินไปก็ต้องหาผิวหนังมาทดแทนนะครับเช่นเอาจะเอาหนังหลังหู นะครับหรือเอาจะหนังเอาหนังบริเวณไหปลาร้าข้างบนเนี่ยนะครับหนังบางๆมาเขาเรียกเป็น full thickness skin graft มาวาง ทำให้ผิวหนัง ของเปลือกตามันเยอะพอนะครับทำให้สามารถหลับตาได้ซึ่งมันก็หลับตาได้แต่แผลไม่สวยนะครับหรือแม้กระทั่งซ่อมกล้ามซ่อมเส้นประสาท ซึ่งจะเจอได้นะครับแต่ว่ายากมากๆเลยนะครับในกรณีที่ ผ่าตัด รุนแรงนะครับจนที่เส้นประสาทโดนทำลายเนาะ โอเค นี่ไม่ดู case study เนาะ ไม่ใช่ผมทำแล้วเกิดนะแต่ว่า ก่อนและหลังผ่าตัดเนี่ยคุณหมอเขาจะเช็คอยู่แล้วอันนี้ก่อนผ่าตัดคนไข้หลับตาได้สนิทอันนี้เป็นเคสแก้ไขด้วย หลังผ่าตัดก็ยังหลับตาได้สนิทนะครับ หลังผ่าตัดแล้วก็สวยงามได้นะครับเนาะเพราะเนี่ยมันต้องเช็คกะคร่าวๆก่อนว่าจะต้องตัดหนังเท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าตัดเกิน นะครับครูบาอาจารย์ผมสอนมานะครับตัดหนังตายเนี่ยตัดน้อยหน่อยได้นะครับมันตัดเพิ่มได้ ทีหลังถ้าจำเป็นนะครับแต่ในรายที่ตัดเยอะไปเนี่ยวิธีเดียวที่แก้คือต้องเอาหาหนังมาเติม โอเคอาจจะทำได้สำเร็จนะครับแต่ว่าความสวยเนี่ยลดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ before before อยู่นี่เนาะ after คนไข้ก็สวยงามได้นะครับเนาะ ก็ให้ให้ดูเคสต่างๆนะครับเคสพวกนี้เนี่ยมันต้อง วัดมาอย่างดีนะครับว่าจะตัดหนังออกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ประสบการณ์ด้วยนะครับในบางรายตัดมาพอดีเนี่ย อาจจะบวมมากหน่อยอาจจะมีการหลับตาไม่สนิทได้ในช่วงแรกๆนะครับแต่ก็ต้องอธิบายให้ฟังได้คนไข้ก็จะใจเย็นนะครับเนาะแล้วก็ หายเป็นปกติได้ นะครับสวยงามสวยงาม แล้วก็สวยงาม สรุปนะครับการหลับตาไม่สนิทเจอได้นะครับประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หลังทำศัลยกรรมตาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับเกิดจากอาการบวมเป็นส่วนใหญ่นะครับยุบบวมก็หายภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกแต่ที่มีปัญหาหนักๆนะครับที่ซีเรียสจริงๆคือการตัดหนังตาออกเยอะเกินไปนะครับอันเนี้ย นรกมาเยือนนะครับทั้งหมอทั้งคนไข้เลยนะครับการรักษาคงไม่ใช่การนวดการประคบเย็นนะครับรอสามเดือนแล้วขึ้นมาทำอะไรนะครับหลักการคือพวกเนี้ย ถ้าแก้ไขได้ต้องรีบแก้เลยนะครับ หาผิวหนังมาปลูกถ่ายทดแทนนะครับทำให้การหลับตาเนี่ยดีเป็นปกติมากยิ่งขึ้น อันตรายของการหลับตาไม่สนิทก็คือทำให้กระจกตาเป็นแผลนะครับเนาะซึ่งควรจะระวังเป็นอย่างยิ่งก็ ในระหว่างนี้ที่ยังอาการยังไม่เป็นปกติก็มียาหยอดตาใช่ไหมครับประคบเย็นใช้ผ้าคาดตาไว้เวลานอนทำให้ กระจกตานะครับได้รับการบาดเจ็บน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ใจเย็นๆนะครับปรึกษาคุณหมอนะครับเนาะถ้ามันแก้ไขได้ ยุบได้เองนะครับ จากการบวมก็เดี๋ยวก็จะดีขึ้น แต่ถ้ามันไม่ได้นะครับ ก็ควรจะรีบ ตัดสินใจรีบรับการผ่าตัดโดยไวนะครับ งั้นก่อนจะแยกกันไปนะครับ ขออนุญาตฝากนะครับ ดี เค Collagen Peptide นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ หนึ่งช้อนต่อวันบำรุง ผิวพรรณได้ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสาม ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ